ครับเอาครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ครับ
ตามมาดูมุมกล้องได้นะ
สวัสดีครับแม่ตีสวัสดีครับ
อุ้งอิง มาโจ วันนี้นะทรงนะทรงลูกศิษย์หลวงปู่
สวัสดีครับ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 โอ้ครับนี่
อุ้งอิงพระเอกอยู่
หลวงปู่เป็นห่วงขนาดเลย
มาส่งมามาส่งมา
ครับ ครับสวัสดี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 ครับ สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพระเอกอยู่ตรงไหนไม่รู้ครับ
เออ พอพูดอะไรวะ
ซื้อจักรสาม
ว้าว
เลีย
เพื่อนแม่ ไปเหยียบขี่อยู่หมอเขาเหยียบมาไล่เขาแรง
อ้าวฟัง ติดติดตามตลอดนะครับเด้อติดตามตลอด
นนท์ทำไมนนท์เป็นคนอย่างนี้
เมียน
เปิดเอาเอา
เบา
เอา
นี่แหละคือครอบครัวเดียวกันแม่
แมน
ครอบครัวเดียวกันแม่
แมน หัวใจกันไหนได้คาเสือเอาไปเมื่อไหร่ หัวใจกันไหนเด้อคาเสือน่ะ บุญละ
อากี้
จ้ามือไปเลยนะพี่นะบอล
เอฟซีกำแพงเพชรให้องค์หญิงสามร้อยบาท
อุ้ยบอกว่าให้พ่อการเลย
จ้าเอา หยอกกันก็ได้
หยอกหยอกกระโดดมาสิพอพอหยอกให้
ครูไก่อยู่ไหนเช็คศิลปินด้วย คนไหนมาไม่มา คนไหนถึงไม่ถึง
โอ้ย
เอาเอา
เอฟซีกำแพงเพชรอ่าเดี๋ยวผมแป๊บนึงครับ แล้วก็
ต้นเอ
อันนี้ พ่อกล้องครับ
ทูทู
มาใกล้
โอ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วลามาแล้ว
ข้างก็ได้มานี่
เออ
คำไหนคำนั้นคำไหนคำนั้นเด้อ
มาแล้วมาขึ้นห้านก็ได้เฮ้ยอันไอไอบ้านมันเอา
นี่เด้อ
พระโจพระโจ
อืม
เอา
ๆพ่อกล้อง
เดี๋ยวเบิ่งได้ไหมล่ะ อันนี้คุณดิวคุณดิวแล้วคุณที่ว่าเดี๋ยวจะซื้อไปที่ไหนแล้วลูกต้นช้อนเงินช้อนทอง
อันนี้อันนี้ของอันนี้ของครูครูมันอิง ครูมันอิงครับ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 
เอาพันพันหกหกพันเหรอ เขากำลังจะไปจกมาให้นี่
สามสามแปด
มีพัดลมแต่ว่า
ของน้าทรงมีอะไรมาให้ลูกสาว
ห้าสาม
มีของหลวงปู่
ห้าสามเจ็ด สามร้อยบาท
แล้วพ่อเอกอยู่ไหนลูก
พ่อเอกว่าจะเอกอยู่รถ
เอาให้ลูกสาวไปเลยก็ได้ แต่ว่าสั่งความไปเอา
โอ้เฮียมาเลยเสียนุ่นเฮียมาเลยโอ้ย
ไปเอาตะเกียบเขานะเอาตะเกียบก้นน่ะ
ยอดไปแล้ว
พ่อละพ่อละ
ให้หลาย
โอ้ยฉี่มือประกันใช่ไหม
โอ้ยบอกไปหลายเสียนุ่นก็ได้
จะนูนไป
คอยแห้งเจ็บมืออยู่
อันนี้พอส่งอันนี้พอส่งเพิ่นก็หมานน้ำบ่หลาย
ว่าหลายว่าหลายลูกฝากก็พยุนมาแล้วห้าถ้วย
เออหมานน้ำบ่หลาย แล้วก็มีมีของรักษาหลวงปู่ฝากมาให้
หลวงปู่ฝากมาให้
โอเคครับหนึ่งทุ่มสิบห้าแล้วครับ ทุกคนวางโทรศัพท์ครับ
โอเคเอา
เข้าสู่หมวดหมู่กันสวดมนต์ไหว้พระนะครับ
อ่าโอเค ส่งถึงเป็นที่เรียบร้อย
อันนี้อันนี้
คุยกันต่อนะครับ
อันนี้เราประยุทธ์
นะครับ
ไหน
น้ำมนต์
โอ้น้ำมนต์อ่ะน้ำมนต์อ่าเดี๋ยวเอาให้ลูกสาวไปเลยก็ได้ พี่มอนอิงอยู่ใส่แล้วลูกพี่มอนอิงอยู่ไหน อันนี้
จะได้สั่ง
เออเอาสั่งความลูกสาวไปเลยก็ได้อีหลาอย่าลืมนะลูก อันนี้เป็นคำสั่งพิเศษ
อันนี้หลวงปู่บอกให้ เอา
นั่งเร็ว
ศิลปินคนไหนยังไม่มา
เทใส่ถัง
ก็ตามกฎตามระเบียบกันไปฉะนั้นทำอะไร
เอาไปพรมอ้อม
นะครับ
เพราะว่าเขาว่ามี เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ย
เวลานะครับเป็นเครื่องนัดหมาย
หลวงปู่ท่านนั่งดูแล้วก็เลยให้เอานี่ไปพรมอ้อมบ้านเลย
แม่แก้ม
ชื่อได้บ่ล่ะบอกพี่
ยื้อไปแล้วเหรอ
ครูไก่ครับเช็คด้วยหมอลำ
รักษาให้ดีนะลูก อย่าไปเดินข้ามเด้อ
แม่แก้ม
โอเคไป
ขอบคุณค่ะพ่อแม่แก้ม แม่แก้ม แม่แก้ม
พี่แก้ม
มาลูกมาแดนเซอร์มาฝั่งนี้ยังว่างอีก
ปู่เป็นห่วง
ลูกเรียกเบาพ่อเรียก
เออเออนั่น
มีบอผู้ใดบ่ท่านได้เสื้อมีบ่คนไหนที่ยังไม่ได้เสื้อ
ครับผมอ่าครับขอบคุณครับ
นะครับพ่อแจกวันนั้นหมดแล้วแล้วคนไหนไม่ใส่
ขออนุญาตเดี๋ยวทีนี้
เออพวกเราไปนั่งทาผมอยู่พวกหลังไปเรียนอยู่ข้างนอก
ขี่วะนี่โอ้ยเหยียบเหยียบ
มีไหมแดนเสื้อ
เดี๋ยวผมออกไปทางกระบอกออกไปคอยตรง
ได้ได้ได้
ตรงน้ำโมมี่โมมี่
ครับครับ
โอเค
โอเคแล้วเจอกัน
โอเคครับครับขออนุญาตนะครับเด้อครับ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 ไปเด้อครับเป็นดีครับครับ
ผู้ใดไปลักเอาผู้ตัวหนึ่ง
พี่ปอยเมื่อกี้พี่ปอยแวบ
ไปรักแม่คอยบอก
อ้าวครับภารกิจจบแล้วนะครับเนาะมอบให้ลาแล้ว ครับเอาวันนี้ มีประชุมนะครับเนาะวันพฤหัสมีประชุมครับ พอดีได้มอบของให้ ลาอุ๋งอิงนะครับตาม วัตถุประสงค์หลวงปู่ สุขนะครับเนาะ ที่เป็นห่วงครับสวัสดีครับแม่มินมาครับสวัสดีครับ ครับก็จะ ได้กลับก่อนนะครับเนาะ คนก็เริ่ม ทยอยเข้ามาครับที่วัด ชัยมงคล นะครับ อำเภอสูงเนินนะครับเนาะครับ อากาศเย็นครับ ทีมงานไลฟ์สดนะครับเนาะ ครับสำหรับที่นี้ก็ฝากแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ฝากช่องทรงชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ